สวัสดีครับผม วันนี้กลับมาพบกับกระผมอีกแล้วนะครับ กับช่องพระนิพพานนะครับผมนะ ก่อนที่จะมาฟังเรื่องเล่าจากผมนะ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะ วันนี้ผมก็จะมาเริ่มเล่าเรื่องที่ว่าจะเล่าให้ฟังนะครับผมนะ เกี่ยวกับสร้อยพระเรานี่เนี่ยนะครับ การที่คนเราเนี่ยนะครับนะใส่สร้อยพระเนี่ยเพื่ออะไรนะครับ ใส่สร้อยพระเนี่ยเพื่อเอาไว้ป้องกันอันตรายต่างๆนะครับ หรือว่าเอาไว้ใส่เพื่อเป็นแค่ประดับประดาหรือว่าเป็นเอ่อเอาไว้ใส่แค่เอ่อเป็นกลลวงนะครับนะกลลวงหมายถึงหมายถึงว่านะครับเนี่ยหมายถึงว่าถ้าคนชั่วนะมาใส่สร้อยพระเนี่ยนะครับ แล้วคนอื่นบางคนนะครับ คนที่เขาเป็นคนดีนะครับ มองโลกในแง่ดี เขาอาจจะเห็นว่าคนบุคคลเนี่ยเออใส่สร้อยพระนะ อาจจะเป็นคนดีนะ แต่นั่นนะครับไม่ใช่นะครับนะ ผมบอกตรงๆเลยว่าสิ่งนั้นนะครับไม่สมควรที่จะตัดสินอย่างนั้นนะครับผมนะ เพราะว่าการคนเราเนี่ยใส่สร้อยพระบางทีก็ไม่ใช่คนดีหรอกนะครับ บางทีใส่สร้อยพระเพื่อกลลวงนะครับ เพื่อจะเข้าไปสู่คนที่ดีนะครับ คนที่เขาเป็นคนดีนะครับนะอ่าบางทีคนที่ใส่สร้อยพระเนี่ยไม่ใช่คนดีนะครับนะใส่สร้อยพระนี่เพื่ออะไรรู้เปล่า จะเข้าไปหาคนดีนะครับ เพราะคนดีเนี่ยมักจะเป็นคนเหยื่อ มักจะเป็นเหยื่อของคนที่เขาเอ่อเป็นคนที่มุ่งร้ายนะครับ ปรารถนาที่จะมุ่งร้าย เอาชีวิต เอาทรัพย์สิน เอาร่างกายนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยเอ่อสมมติไปคนแปลกหน้าเนี่ยสมมติไปหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะอ่าคราวนี้ผู้ชายคนนี้เขาใส่สร้อยพระสร้อยพระไปด้วยนะครับผมนะอ่ามาจากต่างถิ่นเป็นคนแปลกหน้าด้วยนะครับอ่าหมู่บ้านนั้นก็อ่ามีผู้หญิงกุลสตรีผู้งดงามก็ได้นะครับนะ กลุ่มหนึ่งอ่าก็ หมู่บ้านกลุ่มหนึ่งนะครับ เปรียบประมาณนั้นนะครับนะผู้ชายคนนั้นก็เดินเข้ามาใส่สร้อยพระนี่นะครับ ผู้หญิงก็ไม่มองอะไรหรอกมอง อันดับแรกเนี่ยเขาจะมอง หน้าตา แล้วก็ลงมาที่สร้อยพระนะครับอ่ะสร้อยพระเนี่ยเออ ผู้หญิงคนนั้นอ่ะอาจจะ ตัดสินใจแล้วว่าเออคิดในใจแล้วว่า เออ คนนี้นะเขาใส่สร้อยพระ เขาเป็นคนดีแน่นอนนะ อ่าแต่จริงๆไม่ใช่นะครับผมนะ ผู้ชายคนนี้นะครับ จะนะครับ จะหมายปองผู้หญิงนะครับนะ ไม่ว่าลูกเขาเมียใครนะครับเอาหมดนะครับบางคนนะครับนะใส่สร้อยพระนะครับ ใส่สร้อยพระอาจจะฆ่าคนนะครับ ฆ่าคนแบบลับๆก็มีนะ ก็เหมือนผู้ชายคนนี้ถ้าเข้ามาปั๊บ อ่าแล้วว่าไอ้คนใส่สร้อยพระมันก็คิดแล้วอ่าแล้วว่าไอ้คนพวกนี้ มองเรามองเราแบบนี้อาจจะพิจารณาแล้วว่าว่าเราเป็นคนดีแน่นอน เราใส่สร้อยพระมานี่เองนะครับอ่าฝั่งผู้ชายเขาก็คิดแบบนั้นเนี่ย ใช่ นะ แล้วเป็นคนพูดจาดีด้วยนะครับผู้ชาย เป็นคนพูดจาดีใส่สร้อยพระอ่า เป็นไงครับสังคมภายนอกคนภายนอกตาเปล่าภายนอกเรามองแล้วว่าเออ คนนี้ เป็นคนดีแน่นอนจริงไหมอ่าสำหรับผู้หญิงที่เขาเป็นคนดีที่เขาแบบอาจจะ ไร้เดียงสานะครับนะ ประมาณนั้นเนี่ย นะ แต่ที่ไหนได้ไม่รู้หรอก เขากำลังเจาะจะเจาะเข้ามานะครับ เจาะเข้ามาเพื่อเอาอะไรบางสิ่งและเพื่อทำอะไรบางอย่างแก่คุณก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าไปเชื่อนะครับอย่าไปเชื่อนะ ใครใส่สร้อยพระเนี่ยอย่าไปอย่าไปเชื่อเลยนะครับนะอันนี้ผม ขอเตือนไว้ก่อนนะในยุคในในยุคนี้สมัยเนี้ยนะ ไว้ใจยากนะครับไว้ใจกันยากนะครับ นะ ผมก็มี เรื่องมาให้เล่า เอ่อมี <laughs> มีเรื่องเล่ามาให้ฟังอ่ะก็ประมาณนี้เนี่ยที่ผมยกตัวอย่างไว้แค่ เรื่องเดียวนะฮะ อ่า อย่าไปเชื่อนะครับอย่าเชื่ออะไรโดยง่ายนั่นเองนะครับนะ ไม่ว่าคุณไม่ว่าใครก็แล้วไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะครับที่เข้าไปในวัดในวาเนี่ยกราบพระยกมือไหว้กราบพระอย่างงดงามเนี่ยคุณอย่าไปเชื่อเลยนะครับผมนะ ยิ่งใส่สร้อยพระเข้าวัดเนี่ยคุณก็อย่าไปเชื่อเลยนะครับ <laughs> นะ อันนี้ผมบอก ตามตรงนะครับตามประสบการณ์นะครับผมนะอย่าไปเชื่อนะครับ บางทีเขาอะเขาเข้าไปวัดอะ เขาอาจจะมีอะไรแอบแฝงก็ได้นะครับ จริงไหม มันมีแอบแฝงทุกอย่าง ทำทุกอย่างแหละ คนมันคิดชั่วมันจะทำได้ทุกอย่างนะครับนะ อันนี้ผม ก็เลย เอาหยิบยกมาเตือนให้ฟังนะครับผมนะ ส่วนผมจะมีเรื่องอะไรมา เล่าให้ฟังอีกก็อย่าลืมกดติดตาม ในช่องของผมด้วยนะครับผม วันนี้ เวลาผมก็หมดลงแล้ววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม วันนี้สวัสดีครับ